อี พี นี้ก็เป็นตอนที่สามของการขี่รถท่องเที่ยวในประเทศลาวครับผม วันนี้เราก็จะไปกันที่หนองเขียวครับ แล้วก็จะพาไปเดินป่าขึ้นเขาเพื่อไปพิชิตผาแดงครับ ไปติดตามชมกันได้เลยครับ
จะมองเห็นสะพานที่เราข้ามมา ข้างหน้าเราเป็นแม่น้ำอู ดูวิวภูเขาครับ อลังการมากลูกเนี้ย อีก สองร้อย เมตรจุดชมวิวครับ ใกล้ละใกล้ละบรรยากาศสุดยอด เดี๋ยวไปต่อที่หนองเขียวครับ ต้องทำเวลาครับ ฝากกดไลค์กด subscribe กันได้ด้วยครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ
วันนี้เป็นวันที่สามของการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศลาวครับ หลังจากกลับจากน้ำตกตาดฟางสีก็กลับมาล้างรถสักหน่อยครับ เพราะว่าสองวันแรกนี่เอาไปลุยมาคือเละเทะครับ โคลนติดเยอะแยะเลยครับ ก็ล้างให้มันแบบโอเคขึ้นหน่อยครับ แล้วก็หลังจากกินข้าวเสร็จก็ออกเดินทางครับไปหนองเขียวครับ ระยะทางจากหลวงพระบางไปหนองเขียวก็ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรครับ ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมง ถนนเส้นนี้จะดีกว่าถนนที่มาจากเวียงจันทร์มาวังเวียง แล้วก็วังเวียงมาหลวงพระบาง ถนนเส้นนี้ดีกว่าครับ หลุมอะไรก็น้อยกว่า แต่ก็ยังมีครับ บรรยากาศสองข้างทางครับ ตรงนี้ก็เลียบแม่น้ำอูแล้วครับ สองข้างทางก็จะเป็นวิวทิวทัศน์ภูเขาครับ แล้วก็แม่น้ำ ขับรถมาสามวันก็จะสังเกตเห็นได้ว่าที่ประเทศลาวจะไม่ค่อยมีแบบต้นไม้ที่แบบเป็นต้นใหญ่ๆเลยครับ จะไม่มีเลย จะมีแค่สูงประมาณไม่เกิน ยี่สิบ เมตร มีแค่เท่านี้ครับ กับพวกภูเขา แต่ก็สวยอยู่ครับผม หน้าฝนก็ต้นไม้จะเขียวๆหน่อย สวยงามสดชื่นครับ หลายคนที่จะมาเที่ยวประเทศลาวก็จะกังวลเรื่องของปั๊มน้ำมันครับ แต่เท่าที่สังเกตคือ สองสาม วันที่ผ่านมาที่ขับรถในประเทศลาวนะ ก็คือปั๊มน้ำมันของเขาก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ครับ แล้วก็จากหลวงพระบางไปหนองเขียวนี่คือผมเติมเต็มถังรอบเดียวเลยครับผมไปกลับอ่ารอบเดียวเต็มถังไปกลับได้เลย
มุมนี้ยังกับภูทับเบิก โอ้โห อย่างใหญ่ ใหญ่มาก ข้างหน้าผมเป็นวัวชนครับ วัวชนของชาวม้ง ชาวม้งของเราชอบ อ่า มีประเพณีเกี่ยวกับวัวชนกัน ชอบชนวัว ทางนี้ไปหนองเขียวป่ะครับ โอเคขอบคุณครับ รถชนครับ โอ้โห คือรถมอเตอร์ไซค์เยอะครับ ต้องระวัง เพราะว่าที่นี่เขาใช้รถมอเตอร์ไซค์เป็นหลักเลย แล้วก็ถนนเล็กด้วย ถนนไม่ค่อยดีด้วย
ในส่วนของหนองเขียวหรือว่าเมืองงอยใหม่ก็บรรยากาศโดยทั่วไปก็คล้ายๆภาคเหนือของเมืองไทยครับที่แบบว่ามีภูเขาห้อมล้อมแต่ก็ไม่ได้หนาวเหมือนภาคเหนือของเมืองไทยนะครับที่สังเกตมาที่ประเทศลาวครับก็คือส่วนมากอ่าประชาชนที่นี่เขาจะแบบสร้างบ้านอยู่แบบติดริมถนนเลยครับผม
ถึงแล้วครับผม เมืองงอย เมืองงอย เอ้ย เมืองงอยใหม่ หนองเขียวครับ หนองเขียว เดี๋ยวก็หาที่พักครับ หาที่พัก โอ้โห จุดชมวิวเขาอยู่ไหนวะ โอ้โห ข้างหลังเรา วิว ยอด บรรยากาศบ้านเขาคือเหมือนเหมือนกันหมดเลยอ่ะ <laughs> เป็นบ้านแบบต่างจังหวัดบ้านเราครับ มีความเป็นธรรมชาติ มีความแบบเรียวๆสูง โอ้ มองหาจุดชมวิว ใช่ข้างบนนู้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอ้ ถ้าใช่นี่ โอ้โห เหนื่อยเลยอะ เหมือนมันมี อ่า ศาลาอยู่ข้างบนหนึ่งสองสาม โอ้โห อย่างสูงเลยนะ ถ้าใช่อ่ะ ภูเขาสวยมากครับ ใหญ่มากเลยตรงนี้ แล้วสะพาน ก็อยู่ข้างหน้าเรา เรียกสะพานอะไรวะนี่ ใช่แหละ โอ้โห วิวแม่น้ำสวยมากครับ โอ้โห โอ้โห ตรงนี้แหละ ที่เขาเดินขึ้นกันไป จอดได้ไหมเนี่ย จอดถ่ายรูปหน่อย โอ้โห สวยอยู่ครับ ภูเขาอ้อมล้อมเป็นเป็นสี่ทิศเลยอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่
มีไกด์นะไปแล้วก็ตอนเย็นจะอ่ามีหมูกระทะเอาซื้อหมูกระทะกินข้างบนเลย
โอ้โห มีหมูกระทะด้วยเป็นแนว
ครับ
อ๋อ เป็นกางเต็นท์เหรอพี่
ครับผมกางเต็นท์แคมปิ้งสวย
อืม
ดูรูปบ่
อ่า อ่า ครับ <laughs>
ถ้าสนใจก็ไป ถ้าไม่สนใจก็ไม่เป็นไรนะ แต่ว่าลองดูในรูปเอ่อต้นวิวเมืองไหน
ครับ ครับ เอ่อ ตอนเย็นก็ได้พี่
ตอนเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนี่อันนี้เป็นวิวเมืองเนาะ
โอ
อันนี้เป็นทะเลหมอกมิลกี้เวย์คุณนอนอยู่นี่นะ
้ โอ้
แต่ว่า
เราต้องแบกของขึ้นไปใช่ไหมพี่
คุณไม่ต้องทำอะไรแล้ว ผมจัดการให้หมดเลย
อ๋อ
คุณแค่เอาเอาเอาอาหารเอาอันอะไรอะ
เดินขึ้นไปนานไหมครับพี่
หนึ่งชั่วโมงครับผม
โอ้โห หนึ่งชั่วโมง
สวยสวยเพราะว่ามันมีตอนคืนก็เห็นวิวเมืองไง มันเป็นวิวเมืองที่สวย
อ๋อครับ
แล้วก็เห็นทะเลหมอกเห็นไอ้นี่อ่ะทะเลหมอกตอนเช้า
อ๋อครับ
ตื่นเช้ามาเทเลหมอกเลยครับผม
เออครับ
ไหลหมอกเลย จะมีสองวิววิวต่ำวิวนั่นแต่วิวตัวที่คุณจะไปนอนเป็นวิวสามร้อยหกสิบ
ข้างบนสุดนู้นเหรอครับ
ครับผม
โอ้
ค่อยเดินค่อยไปมีไกด์พาไปด้วย
ไม่น่าจะไหวปวดขามากไปขึ้นเขาที่วังเวียงมา
อ๋อ อันนี้ก็แนะนำว่าถ้าถ้าชอบแบบลุยนิดหน่อยเนาะเห็นเห็นพี่ส่วนมากก็ขี่มอเตอร์ไซค์เขาเป็นคนลุย
มาวันก่อน อ๋อ ลุยพี่แต่ไม่ไหวแล้ว
ครับเอาข้างล่างเอาถ้าไม่งั้นก็
ลุยลุยมาสองวันขาปวดหมดแล้ว <laughs> ครับแล้วตอนเช้าค่อยขึ้นไป
เอ่อนอนข้างล่างก็ได้นะ ครับ
ถ้าขึ้นไหว
ครับถ้าขึ้นไปตอนเช้าขึ้นไป
คือตอนเช้ามันเปิดกี่โมงพี่
หกโมงอันนั้นเป็นยอดผาแดงดังที่สุดละที่จะเป็นถ้าจะไปถ้าตัดสินใจก็ไปนี่เลยไปใกล้ๆผมมีที่
ครับโอเคพี่ขอบคุณมากครับ อืม
ชื่อหนองเขียวแอดเวนเจอร์เนาะห่างจาก
ครับครับ
สะพานร้อยเมตร
ครับ
ถ้าจะไป
โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับ
ก็จะออกไปละ ครับผม
ครับ น่าสนนะพี่เขาบอกว่าขึ้นไปกางเต็นท์ข้างบนนู่นเออลืมถามราคามาเมื่อกี้จริงๆก็น่าสนนะแต่ก็ไม่ไหวแล้วขาปวดหมดเลยเนี่ยขาปวดหมดเลยครับวิวสวยจริงๆ
จริงๆแล้วที่นี่ก็มีที่พักเยอะอยู่ครับผมพวกอ่าโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยก็ฝั่งที่ผมข้ามมาฝั่งนู้นคือที่พักจะเยอะหน่อย อันนี้ผมข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งก็ข้ามมาปุ๊บก็จอดตรงหน้าร้านขายกับข้าวครับแล้วก็ร้านขายของชำแล้วก็เจ้าของร้านเนี่ยเขามีเกสต์เฮาส์อยู่พอดีครับชื่อว่าวงมณีเกสต์เฮาส์ครับ
ข้างบนครับ
สองคนน่ะ
คนเดียวครับ
คนเดียว
มีราคาคนเดียวไหมครับ
<laughs> คนเดียวถ้าบอกเอกกับเส้นกีบ
<laughs>
ถ้าเอาเอกกับเส้นห้า
อ๋อครับต้องถอดรองเท้าไหมเนี่ยครับ
บ่บ่บ่ไม่ชอบหรอก
<laughs> อ๋อ อันนี้คือแอร์เหรอครับ
มีแอร์
อ๋อ
ท่านจะเอาแอร์แล้วเอารีโมทให้ท่านบ่เอาแอร์เราก็เอาแต่พัดลมก็ได้
อืมครับแสนห้าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คิดเบิ่งก่อนบ่
<laughs> วิวสวยอยู่นะ
สวย
<laughs> ครับ
ย่างไปคุณก็เห็นน้ำ
อ๋อครับ อืม
ห้องนี้จะเป็นห้องสองเตียง
อ๋อ
<laughs>
เออเออเออวิวสวยอยู่
นอนถ้าเรามันนั่งมานอนนี่ก็ได้นี่
โอเคโอเค อันนี้ก็ได้ ที่พักชื่ออะไรอ่ะ อ่านไม่ออกครับ แต่รู้ว่าประมาณ แสนสองหมื่นกีบก็เออแสนห้าหมื่นกีบก็ประมาณสามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบเก้าบาทไทยโอเคเลยครับภูเขาห้อมล้อมมองเห็นแม่น้ำมองเห็นวิวภูเขา หนองเขียวหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเมืองงอยใหม่ครับก็เมืองงอยเก่าเนี่ยมันจะอยู่ตรงต้นน้ำฝั่งนู้นครับจริงๆถ้าเกิดมาเที่ยวที่นี่ถ้าเกิดมีเวลานะก็จะสามารถนั่งเรือทวนน้ำขึ้นกลับไปเที่ยวที่เมืองงอยเก่าครับสาเหตุที่ตรงนี้เรียกว่าเมืองงอยใหม่ก็เป็นเพราะว่าเมื่อก่อนที่เมืองงอยเก่าอ่ะมันเป็นสถานที่ที่แบบว่าเขามีการสู้รบกันของสงครามยุคคอมมิวนิสต์อะครับมันจะมีการทิ้งระเบิดเพื่อสู้รบกันลุกไล่พวกคอมมิวนิสต์ที่อยู่ในเมืองงอยเก่าแถวนั้นชาวบ้านเขาก็เลยแบบย้ายถิ่นฐานมาตั้งอยู่ที่นี่ครับผมเพื่อที่จะหนีการสู้รบไปแหละหลบลูกระบงระเบิดอะไรเงี้ยมาได้ชื่อว่าเป็นเมืองงอยใหม่ที่นี่ครับถ้าเกิดใครมีเวลาก็มาเที่ยวสักตรงนี้สักสองวันนะก็จะได้ล่องน้ำขึ้นไปดูแบบเมืองงอยเก่าด้วยสวยด้วยครับผมที่นู่นแต่ที่เมืองงอยใหม่ก็บรรยากาศดีสวยอยู่แล้วครับผมจุดไฮไลท์ก็คือตรงผาแดงแหละครับผมจุดชมวิวผาแดงเดี๋ยวก็จะพรุ่งนี้เช้าก็จะขึ้นไปไปพิชิตกันครับผมเดินขึ้นเขาไปหนึ่งชั่วโมงกว่าครับที่นี่บรรยากาศดีครับผมหมู่บ้านแบบว่าสองฝากฝั่งของแม่น้ำแล้วก็ มีวิวเป็นภูเขาใหญ่ๆสวยๆเนี่ยครับใหญ่มากรอบด้านเลยอ่ะใหญ่ๆแล้วมันดูแบบใกล้มากนี่ตรงนี้ก็ตอนเราขึ้นไปชมวิวเราก็จะเห็นภูเขาสี่ด้านนี่แหละแต่เห็นจากมุมสูงครับมันก็เลยจะดูสวยแล้วก็ทะเลหมอกด้วยครับผมยามเช้าอันนี้ที่พักแบบมาหาเอาดาบหน้าครับก็ได้ที่พักแบบวิวสวยนะถือว่าวิวสวยเลยแหละเพราะว่ามันอยู่เห็นสะพานด้วยเห็นแม่น้ำด้วยวิวสวยครับเลือกชั้นสองนี่ร้านค้าก็อยู่ข้างหน้าแต่วันนี้เขาปิดปิดมาสองวันละคนขายไม่อยู่ครับดูครับวิวอย่างสวยจากมุมนี้นะปลั๊กไฟมันจะโอสคูหน่อยครับผมนี่ปลั๊กไฟแบบสมัยก่อนเลย พัดลมอาตารินะครับ มีแอร์ด้วยครับผม Ariel นี่กฎระเบียบทีวีด้วย ที แอล ที จี แอล พักเราอยู่ตรงข้ามกับไอทางขึ้น จุดชมวิวเลยครับทางเข้านะอยู่ทางขึ้นจุดชมวิวเลยหาง่ายดีครับห้องน้ำโอ่งโถงมากใหญ่มากครับแต่ก็ตามราคาครับมีแอร์ไม่ได้หรูหราอะไรมากแต่ก็เฟี้ยวอยู่ครับดูวิวหน้าที่พัก นี่ตอนนี้ประมาณ หกโมงครึ่งครับตรงนู้นก็มีที่พักเอ้ยจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งสวยสวยครับ มาดูวิวฝั่งนี้ฝั่งที่ตะวันตกตะวันลับฟ้าไปแล้วนี่ครับจะมองเห็นสะพานที่เราข้ามมาข้างหน้าเราเป็นแม่น้ำอูแล้วก็วิวภูเขาสะพานภูเขาอย่างสวยครับตอนเย็นคนก็อาจจะเยอะหน่อยเพราะว่าไม่ค่อยร้อนแล้วก็แดดร่มลมตกละก็มาถ่ายรูปแบบสวยๆครับดูวิวภูเขาครับ อลังการมากลูกเนี้ยอลังการสุดๆพามาดูแสงเย็นครับแสงสีชมพูโอ้แสงกำลังสวยมากครับตอนนี้
ที่นี่ร้านอาหารก็ไม่ค่อยมีครับ ผมขับรถหาอยู่ตอนหัวค่ำๆหน่อยไม่เจอเลยครับ ก็เจออยู่หน้าปากซอยร้านเดียวครับที่ยังไม่ปิดก็เลยจัดตรงหน้าปากซอยครับ ร้านของกินเล่นก็ไม่ค่อยมีครับ หลังจากกินเสร็จก็เข้านอนพักผ่อนครับ พรุ่งนี้เราต้องลุยต่อราตรีสวัสดิ์ครับ
ก็สวัสดียามเช้าครับทุกคน อันนี้หน้าห้อง ดูวิวหน้าห้องครับ หมอกเต็มเลยอ่ะ ผมตื่นสายไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่เดี๋ยวก็จะไปเดินขึ้นผาครับ ผาแดง ที่นี่มันมีจุดชมวิวหลายจุดครับ ตรงนู้นก็มีจุดหนึ่ง เดี๋ยวพาดูวิวรอบๆตอนเช้า หมอกเต็มเลยครับ เมื่อคืนฝนก็ไม่ได้ตกนะ แต่หมอกเต็มเลย เดี๋ยว ไปกันครับผม เดี๋ยวไปตะลุยตะลอนขึ้นผา ขายังไม่หายปวดเลยฮะ ตั้งแต่ที่วังเวียงเนาะ ปวดมาก ล้าวไปหมดเลย แต่ก็ดีขึ้นหน่อยครับ เมื่อวานนี้ปวดหนักเลย เดี๋ยวไปคานขึ้นเขากันต่อครับวันนี้ เดี๋ยวไปดูกัน เส้นทางเป็นสุดยอดขนาดไหน เดี๋ยวเดินไปดูอันนู้นกัน
แต่ว่ามุมเดียวกัน แต่ว่าทะเลหมอกคัก
อืม
ทะเลทะเลหมอก
ครับ วิวเดียวกัน ขึ้นขึ้นไปเขาลูกเดียวกัน
แม่
โอเค โอเคครับ เดี๋ยวผมลองเดินไปดูกัน ยามเช้าครับ ยามเช้า เอ่อ พี่เขาบอกว่าเมื่อก่อนนี่คือฝรั่งเยอะมากเลย ก่อนที่จะโควิดนะ แต่หลังโควิดมาก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ
มันยากไหมอะแบบว่าขี่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า ยากไหมอ่ะ
หมายถึงว่าการระมัดระวังอะไรอย่างขี่ทางขวาผมเคยขี่แล้ว
อ่า ผมก็หลงไปหลายรอบนะ ขี่ทางขวาเนี่ย ใช่ หลงไปซ้าย ตอนเข้ามาวันแรกนี่ หลงไปซ้าย โอ้ย วันหลังๆนี่ยังหลงไปซ้ายอยู่ ซ้ายหลาย หลายรอบอยู่ อืม
เอาไปแล้ววันแรกพี่มาพี่แวะเที่ยววังเวียงเลย
อ่า ใช่ ใช่ครับ นั่นแหละมาผิดวันที่สองแหละ ผิดแผนที่ไปผิดทาง จากหลวงพระบางมาวังเวียง หกชั่วโมงอ่ะ ไปเส้นทางสายเก่า
หลวงวังเวียงไปหลวงพระบางหรือหลวงพระบางวังเวียงนะ
อ่า อ่า วังเวียงมาหลวงพระบาง อ่า ไม่ ไม่ได้ติด จี พี เอส นะรถ ถ้าติด ติด จี พี เอส คือมันมาทางที่ ทางที่แบบทางดีแล้ว แต่ผมนี่คือขับตรงไปเลย
อ๋อ
เห็นแล้วว่ามีเลี้ยวซ้าย ไอ้รถนักท่องเที่ยวก็เลี้ยวซ้ายกัน แต่แต่ด้วยความที่ดูไม่ละเอียด
ไป
เส้นนั้นสวยจริงนะ ธรรมชาติสวยจริง แต่เส้นทางแบบพังมาก เส้นทางรถบรรทุกแล้ววกเวียนแบบบนเขา วกไปวนมา
ทำไมไม่ทำอะไรให้มันดี
อ๋อ เขา เขาทำไอ้นี่แล้วไง ทำมอเตอร์เวย์ ทำไปทางด่วนแล้วไง เขาก็เลยไม่ทำแล้วเส้นนั้น โอเค
ๆเขาบอกชั่วโมงกว่าเลย
เออ ใช่ เกือบสองชั่วโมง
ผมเดินมาจากที่พักสักประมาณ สามสี่ร้อยเมตรครับ
สองหมื่น
ก็มาถึงทางขึ้นผาแดงครับ แล้วก็จ่ายค่าขึ้น สองหมื่น กีบครับ ก็ประมาณ สี่สิบ กว่าบาทครับ ป้ายของซุ้มที่เก็บตังค์เนี่ยก็ทำมาจากลูกระเบิดครับ ตัวครอบลูกบอมบีครับ หรือระเบิดดาวกระจายนั่นเองครับ ก็ตั้งอยู่ลูกเบลเลอร์ที่เขียนว่าเป็นภาษาอังกฤษว่า หนองเขียวครับ ในส่วนของหนองเขียวก็เป็นบริเวณที่ถูกอเมริกาเนี่ยมาทิ้งลูกระเบิดเยอะมากครับ
มีไม้ไหมฮะ
อ๋อ ไม่ให้ยืมเหรอ
ไม้เดียว โอ้ ต้องใช้อีก มีหมดแล้วเนาะ ยังยัง เอาไหมพี่ เอาบ่
ของผมมันของทุลักทุเลแล้วลุงพลังเดี๋ยวผมใช้ไอ้นี่จะหักไหมเนี่ย
โอเคไม่เป็นไร อย่างนี้มันบ่มือเลย
อ๋อไม่ไม่ลื่นบ่มืดแล้ว จัดไปอันนี้มาจากไหนกันนะ
กรุงเทพครับ
กรุงเทพกันโอ้โหกลับกลับวันไหนกลับ
กลับวันวันที่สามหนึ่งครับ
ระยะทางเดินขึ้นเขาก็สักประมาณ สามจุดสี่ กิโลเมตรครับ ใช้เวลาสักประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงกว่าๆครับ
นี่เพิ่งจะได้สัก สี่สิบเมตรได้ปะเนี่ย สี่สิบเมตรแรก ยังไม่ชันเท่าไหร่ขั้นบันไดเขาทำกับกับไม้เนาะ ดีนะฝนไม่ตก เขาบอกว่า ขึ้นประมาณชั่วโมงกว่าครับที่นี่แต่ไอ อีกผาหนึ่ง มองเห็นเหมือนกันครับที่เดียวกัน ให้คนละที่กันอยู่คนละเขาคนละลูกกันไอ้ตรงโน้นอะทางขึ้นอยู่ตรงหน้าที่พักผมฝนไม่ตกถนนไม่ลื่นทางขึ้นไม่ลื่นก็โอเคอยู่นะขึ้นมาก็จะเห็นวิวหมู่บ้านแล้วนิดนึงหมอกกำลังเต็มเลยเดินขึ้นมาได้สักสามสี่ร้อยเมตรเหรอได้ประมาณก็มาเริ่มชันแล้วครับโอ้ถ้าฝนตกก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันไม่มีบันไดเลยนะ เขาแค่เหมือนเอาหินเอาไม้มาวางเรียงๆไว้เป็นขั้นเป็นขั้นแทนบันไดครับนี่ขนาดอากาศเย็นๆหมอกปกคลุมนะแต่ <laughs> อย่างว่าแล้วครับผมมันอบอ้าวและเราเดินขึ้นเขานะต้องใช้แรงเยอะก็เหงื่อแตกสิครับ <laughs> อันนี้จะมีจุดให้นั่งพักอยู่ครับผม มีชิงช้าด้วยนี่หมอกเต็มเลยครับได้ยินเสียงเหมือนมีคนขึ้นมาก่อนเราได้ยินเสียงอยู่ไกลๆในป่าทึบตรงนี้เป็นสวนกล้วยเขาสวนกล้วยสวนมะกอกสวนข้าวโพด ตอนนี้น่าจะได้ ครึ่งทางแล้วมั้งเดินมากี่นาทีได้แล้วเนี่ยยี่สิบนาทีก็เพิ่มระดับความชันขึ้นมาหน่อยครับแต่ก็ก็ยังชันไม่สู้ไอ้ที่หนานไซนะครับ ที่วังเวียงเออนี่หนานไซประมาณนี้เลยประมาณนี้เลยยาวๆเลยหนานไซไม่มีแบบให้พักเดินเล่นเลย <laughs> มาถึงตรงนี้ก็ชันขึ้นครับ มีเชือกให้ มีเชือกให้ดึง โอ้โหเจอทีเด็ดครับหิ่งห้อยช้างครับหาชมยากละส่วนมากจะอยู่แบบป่าลึกๆป่าสมบูรณ์สมบูรณ์หน่อยตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยอะตอนกลางคืนจะมีแสงตรงที่ตูดมันอะ กระดึบกระดึบกระดึบตรงนี้น่าจะเป็นด่านสุดท้ายอยู่ตรงเชิงหินเลยหินเต็มเลย ตอนนี้เหงื่อท่วมครับเหงื่อท่วมตัวเลยด่านปราการหินโขดหินเพียบเลยนี่ใช้ได้เลย อุ๊ยชุบ โอ้ แบกกีตาร์ขึ้นมาด้วย
ต้าใครไม่รู้พี่
เอาเหรอ
อ่า
งั้นผมเอาไปขึ้นไปนะ
พี่ขึ้นมา เที่ยวขึ้นมาเลยของใครไม่รู้
ชอบเลยอยากเอาขึ้นไปเลย
ผมผมจำได้เมื่อวานเห็นนั่งดีดอยู่ตรงสะพาน
ใช่ครับ
<laughs> นี่ไงถึงแล้วมั้ง
เขาบอกว่าถึงแล้วนี้
<laughs> บนยอดเนี่ย
พี่มาหลอกให้แบบดีใจ
<laughs>
เอา
นี่น่าจะเดินมาครบชั่วโมงแล้วครับ น่าจะใกล้แล้วอะ <laughs> ไม่รู้ใกล้มากี่ใกล้แล้ว เข้าข้างตัวเอง โอ้โห นั่งพักสักสามสิบวิ น้ำหมดพอดีครับ ตอนนี้เราก็ฝ่าดงเถาวัลย์ครับ เถาวัลย์เส้นใหญ่ๆเลย น่าจะอีกไม่ไกลแล้วครับ อีกสองร้อยเมตรจุดชมวิวครับ ไกลละไกลละ เมื่อกี้เดินมาทางสบายมาก่อนจะถึงสุดสุดยอดประมาณสามร้อยเมตร นี่ก่อนขึ้นจะเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้คือก่อนก่อนขึ้นไอ้นี่แล้วนะ อีกนิดนึงถึงแล้ว ก็ปีนหินนิดหน่อย นิดเดียว เห็นหลังคาแล้ว ยี่สิบเมตรสุดท้าย แดดมาแล้ว แล้วก็ ทะเลหมอกกำลังไต่ โอ้โห สุดยอด เอ้ย เดี๋ยวมาดูมุมนี้ก่อน มาดูมุมนี้ โอ้โห ยอด ทะเลหมอกสุดมาก
ข้างบนนี้ก็สามารถกางเต็นท์นอนได้เหมือนกันครับ แต่ก็ต้องสอบถามทางที่จุดจำหน่ายตั๋วครับ
สุด
ว่ารายละเอียดอะไรยังไง แต่ก็รับได้ไม่เกินวันละสิบคนครับ ก็สามารถขึ้นมาดูพระอาทิตย์ตก แล้วก็รอชมทะเลหมอกตอนเช้าได้เลยครับ
มาดูฝั่งนี้บ้าง โอ้โห สุดๆ สุดยอด สุดมาก ขึ้นมาถึงประมาณเจ็ดโมงสองนาทีครับ เดี๋ยว ค่อยหักลบเวลาครับ อ่า น้องที่ขึ้นมาพร้อมกัน ตอนขึ้นมาไม่ได้จับเวลา บรรยากาศสุดยอด ทะเลหมอกหนามากวันนี้ หมอกเริ่มเปิดครับเห็นหมู่บ้านข้างล่างที่เราขึ้นมาเมื่อกี้โอ้โหเห็นสะพานนี่ครับผม ก็มองเห็นหมู่บ้านด้านล่างเลยหมอกเริ่มเปิดครับตอนนี้เริ่มสายสักแปดโมงกว่าๆแล้วสะพานครับสะพาน สำหรับจุดชมวิวผาแดงครับก็เป็น จุดไฮไลท์ของเมืองงอยใหม่ครับหนองเขียวเมืองงอยใหม่ก็ถ้าเกิดใครมาก็ต้องขึ้นมาพิชิตนะครับผมขึ้นมาสักตีห้าหรือหกโมงครับ ก็เดินแบบ เรื่อยๆไม่หยุดพักพักได้นิดหน่อยก็สักชั่วโมงนึงครับผมพักเยอะๆก็จะประมาณชั่วโมงครึ่งก็ข้างบนนี้บรรยากาศดีมากสวยมากภูเขาสูงๆแบบรอบด้านครับสี่ด้านเลยตอนนี้กำลังลงแล้วไปเก็บของแล้วก็วันนี้กะว่าจะขับไปที่ด่านห้วยโกนครับไปข้ามด่านห้วยโกนแล้วก็เข้าประเทศไทยไม่รู้จะทันปะนะดูตาม จี พี เอส คือจากที่นี่ไปที่ห้วยโกนเนี่ยประมาณหกชั่วโมงอะ แค่ประมาณสองร้อย สามร้อยโลตีไปสามร้อยโลครับสองร้อยเก้าสิบกว่า ก็ยังไงก็ทริปนี้เมืองงอยหนองเขียวครับก็ถือว่าประทับใจอยู่ครับผมสวยมากข้างบนนะจุดชมวิวสวยเมืองเขาสวยด้วยก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันให้ด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจกันต่อไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ส่งท้ายหนองเขียวครับ วิวส่งท้าย สวยๆ ฮัลโหลหนองเขียวสวัสดีหนองเขียว